คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าประชากรโลกกลุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ มีจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ประมาณ 50% หรือ 370 ล้านคน
ครับจำนวนเยอะมากทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็คือกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองที่กระจายตัวอยู่ในกว่า 90 ประเทศทั่วโลกเลย และตอนนี้วิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขากำลังเผชิญความท้าทายสำคัญมาก จากการพัฒนาที่ดินที่รุกล้ำเข้าไป
ครับ เป็นประเด็นใหญ่จริง
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันถึงเครื่องมือหนึ่ง ที่พยายามจะช่วยสร้างความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือหลักการ FPIC
ๆ ครับ FPIC หรือที่ชื่อเต็มๆ คือ Free Prior and Informed Consent นะครับ
ค่ะ
ถ้าแปลเป็นไทยก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นการให้ความยินยอมโดยอิสระ ต้องให้ล่วงหน้า แล้วก็ต้องได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนด้วย
อ๋อ อิสระล่วงหน้ามีข้อมูลครบ
ใช่ครับ แก่นของมันเลยก็คือ การให้สิทธิ์ให้พลังกับชุมชนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มชนเผ่าพื้นเมือง
ค่ะ
ให้เขามีอำนาจตัดสินใจจริง ๆ ว่า จะให้หรือไม่ให้ความยินยอมกับโครงการพัฒนาต่างๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิต หรือว่าผืนดิน ทรัพยากรของพวกเขา
ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากเลยนะคะ
ครับ แล้วหลักการนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ คือเป็นข้อกำหนดสำคัญของ RSPO หรือว่าโต๊ะกลมว่าด้วยปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืน
อ๋อ RSPO ก็ใช้หลักการนี้
ใช่ครับ แล้วก็ได้รับการรับรองจากทางสหประชาชาติหรือ UN ด้วยครับผม
การให้อำนาจตัดสินใจกับชุมชนโดยตรงแบบนี้ในทางปฏิบัติจริงๆล่ะคะ ขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างคะ กว่าที่โครงการจะเริ่มได้เนี่ย
ครับ กระบวนการมันจะเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเจรจากันอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ก่อนคุยกันอีกเหรอคะ
ใช่ครับ คือชุมชนเนี่ยต้องมีเวลาก่อน ต้องให้เวลาเขาในการรวมตัวกันทำความเข้าใจผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็สำคัญมากคือ ต้องเลือกตัวแทนของตัวเองได้อย่างอิสระจริง
อืให้เวลาชุมชนเตรียมตัวก่อน
ๆ ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งบริษัทหรือผู้พัฒนาโครงการ ก็ต้องทำการประเมินผลกระทบเหมือนกัน แต่ต้องรอบด้านนะครับ ไม่ใช่แค่มองเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องดูผลกระทบต่อสังคม วัฒนธรรม แล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนด้วยครับ
หมายความว่าทั้งสองฝ่ายต้องเตรียมตัวเตรียมข้อมูลกันมาอย่างดีเลย
ถูกต้องครับ
แล้วพอถึงขั้นตอนการเจรจาจริงๆล่ะคะ อะไรคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้แน่ใจได้ว่า ความยินยอมที่ได้มาเนี่ยมันอิสระจริง ๆ แล้วก็ได้รับข้อมูลครบถ้วนอย่างที่หลักการว่าไว้
จุดนี้สำคัญมาก ๆ ครับ คือในช่วงเจรจาเนี่ย ซึ่งก็ควรจะมีตัวแทนจากชุมชน บริษัท แล้วก็อาจจะมีคนกลางหรือบุคคลที่ 3 เข้าร่วมด้วยก็ได้นะครับ
ค่ะ มีคนกลางด้วยก็ดีนะคะ
ครับ แล้วภาระหน้าที่หลักๆ เลย จะอยู่ที่บริษัทครับ คือต้องให้ข้อมูลทั้งหมด ต้องโปร่งใส ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดโครงการ ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิด ทั้งด้านบวกด้านลบ
ต้องบอกทั้งสองด้านเลย
ชุมชนเข้าใจได้จริง
อ๋อ อันนี้สำคัญนะคะ ภาษาต้องเข้าใจง่าย
ๆ ใช่ครับ เพื่อให้พวกเขารู้ถึงสิทธิ์ของตัวเอง รู้ทางเลือกทั้งหมดที่มี ไม่ใช่แค่การนำเสนอข้อมูลด้านเดียวที่บริษัทอยากให้รู้ แล้วข้อตกลงที่เกิดขึ้น ก็ควรจะมีผลผูกพันทางกฎหมายด้วยครับ
การเน้นที่ความเข้าใจจริง ๆ นี่น่าสนใจมากนะคะ เพราะบางทีข้อมูลมันก็ซับซ้อนเนาะ ทีนี้พอมันได้ข้อตกลงกันเบื้องต้นแล้ว กระบวนการมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่ายังมีความรับผิดชอบต่อเนื่องอีก
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่แตกต่างจากการขออนุญาตทั่ว ๆ ไปเลย FPIC เนี่ยไม่ใช่แค่การเซ็นเอกสารครั้งเดียวแล้วก็จบกันไป
ไม่ใช่แค่เซ็นชื่อแล้วจบ
ไม่ใช่ครับ แต่มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่อง บริษัทเนี่ยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้อย่างเคร่งครัดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีช่องทางให้ชุมชนสามารถร้องเรียนได้ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา แล้วก็ต้องจัดการเรื่องการเข้าถึง หรือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน ตามที่ได้ตกลงกันไว้ด้วยครับผม
และตรงนี้เองใช่ไหมคะที่นำไปสู่ประเด็นที่แบบทรงพลังมากเลย คือเรื่องสิทธิ์ในการถอนความยินยอมได้ ถ้าบริษัทไม่ทำตามสัญญา
ใช่เลยครับ
ข้อนี้มันเหมือนเป็นการยืนยันเลยนะคะว่าความยินยอมเนี่ยมันต้องดำเนินไปตลอด ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้น
ใช่ครับ สิทธิ์ในการถอนความยินยอมเนี่ยแหละครับ มันสะท้อนให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่กระบวนการทำเอกสารให้มันครบๆไป
ค่ะ
แต่มันคือการยอมรับในอำนาจการตัดสินใจของชุมชนจริง ๆ ที่เขามีต่อทรัพยากรแล้วก็วิถีชีวิตของเขาเอง มันเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะมองว่าบริษัทเป็นผู้ให้ กลายมาเป็นการสร้างพันธสัญญาร่วมกัน
อ๋อ เป็นพันธสัญญาร่วมกัน
ครับ ที่มันตั้งอยู่บนฐานของการเคารพ ให้เกียรติในสิทธิ ในวัฒนธรรมท้องถิ่นของเขาอย่างแท้จริงครับ
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่า FPIC เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องขั้นตอนทางกฎหมายเท่านั้น แต่เป็นความพยายามสร้างกระบวนการที่เคารพสิทธิมนุษยชนจริงๆ
ครับผม
โดยเฉพาะกับกลุ่มที่อาจจะเปราะบางอย่างกลุ่มชนเผ่าพื้นเมือง เพื่อให้การพัฒนามันเดินหน้าไปได้พร้อม ๆ กับการเคารพสิทธิ์ของพวกเขาอย่างแท้จริง
ครับ สรุปได้ดีเลยครับ มันเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะครับในการสร้างความยุติธรรมเชิงกระบวนการ
ค่ะ
แล้วมันก็น่าชวนให้คิดต่อยอดไปได้เหมือนกันนะครับว่า นอกเหนือจากโครงการพัฒนาใหญ่ ๆ แบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
แก่นคิดเรื่องการให้ความยินยอมโดยอิสระ ล่วงหน้า แล้วก็ต้องได้รับข้อมูลครบถ้วนเนี่ย เราจะสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทอื่น ๆ ของสังคมได้อีกบ้างไหม
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ ในสถานการณ์ที่การตัดสินใจของกลุ่มหนึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่ออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะช่วยส่งเสริมการรับฟังกันมากขึ้น สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ส่งเสริมการตัดสินใจร่วมกันในสังคมให้มันดีขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ